เพื่อนๆมาชมสวนแนวตั้งสวยๆนะคะ ที่หมู่บ้านพุทธรักษา พุทธมณฑลสายสองค่ะ บริเวณที่เราจัดสวนแนวตั้งนี้ จะอยู่บริเวณรอบชายคาเลยนะคะ เป็นตัว L เลยค่ะ เมื่อเปิดประตูออกมาจากทางหน้าบ้านเนี่ย ก็จะเห็นสวนสวยๆรอต้อนรับเราอย่างชุ่มฉ่ำและเป็นธรรมชาติมากๆด้วยนะคะ หลังนี้ลูกค้าจัดหาน้ำพุน้ำล้นสำหรับ ปรับเรื่องของการเสริมฮวงจุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพก่อนที่เราจะติดตั้งสวนแนวตั้ง iGreenwall กันนะคะ นี่เป็นบริเวณบ้านเดิมก่อนที่เราจะติดตั้งสวนจ้า สวยๆ ชุ่มฉ่ำแบบว่าจำของเดิมไม่ได้กันเลยจ้า